10 นิ้วขอพนมก้มกราบสวัสดีครับตรวจผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่30ตุลาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยมาเลย์ทุกงวดนะครับผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่30ตุลาคมครับเลข3ตัวบนออก954 954เลข2ตัวล่างออก77 7 7 7 7ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่30ตุลาคมครับเลข3ตัวบนออก954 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 954เลข2ตัวล่างออก77